เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาวสิริวรรณ เดโชรัมย์ เลขที่ 35 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ความซื่อสัตย์ ความหมายของความซื่อสัตย์นะคะ คือการประพฤติปฏิบัติด้วยความจริงใจ ไม่หลอกลวง ไม่โกง ไม่เอาเปรียบ การพูดและการกระทำที่ตรงไปตรงมาเหมือนที่คิดไว้จริงๆ ยึดมั่นในความถูกต้องแม้บางครั้งจะเสียผลประโยชน์ ประโยชน์ของความซื่อสัตย์นะคะ คือ 1. สร้างความน่าเชื่อถือ คนรอบข้างไว้วางใจ ยอมรับ และพร้อมร่วมมือกับเรา 2. ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ว่าจะครอบครัว เพื่อน หรือที่ทำงาน ความซื่อสัตย์คือรากฐานของความไว้วางใจ 3. สร้างชื่อเสียงและเกียรติยศ คนที่ซื่อสัตย์มักได้รับการยกย่อง เคารพ และเป็นแบบอย่างที่ดี 4. ลดปัญหาการขัดแย้ง พอพูดความจริง ทำจริง จึงไม่เกิดปัญหาที่ตามมา สิ่งที่ได้รับจากความซื่อสัตย์นะคะ 1. สร้างความสบายใจ เพราะไม่ต้องปิดบังหรือกลัวความผิด 2. สร้างความไว้วางใจจากผู้อื่น ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน 3. โอกาสที่ดีในชีวิต เช่น การทำงาน การสร้างเครือข่าย หรือการพัฒนาในอนาคต 4. ความภูมิใจในตัวเองที่เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น ตัวอย่างนะคะ ไม่โกงเวลางานหรือผลประโยชน์ขององค์กร รายงานข้อมูลตามจริง ไม่บิดเบียน ตัวอย่างของดิฉันในชีวิตประจำวันนะคะ คือ ไม่โกหกเพื่อนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ ขอบคุณค่ะ